ม
รักนางเอกตัวเล็ก
ขอบคุณแม่มานะ ขอบคุณค่ะ
ชื่อปอย คอยผู้คอยไม่ขอ คุกคาม
ลองพบได้ทำไมแกล้งอำให้พูดสี่คำ
สอน ราม รั
ขอบคุณค่ะ
ก ปอย
บังอาจนักนะ ท่านพูดอะไรออกมา
ไปแล้ว
รู้ตัวหรือเปล่า ว่าท่านนั้นเป็นใคร แล้วเรานั้นเป็นใคร
โอ้ย
ท่านพูดแบบนี้
เออเออ กระหม่อมฉันขอโทษพี่ค่ะ
อย่าหลอกเขานะ
แหม กุมารทองเข้าสิง
ยังไงกันแน่เนี่ย
ท่านพูดจริงหรือเปล่าคุณทัพเทวัน
กระหม่อมฉันพูดจริงสิพี่ค่ะแต่ว่า กระหม่อมฉันขุนทัพเทวัน มียศก็เป็นเพียงแม่ทัพเท่านั้นเอง ถ้าจะเปรียบกับองค์เหนือหัวจักรพรรดิไตรภพ พระองค์ท่านเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ อย่างใดก็แล้วแต่ องค์หญิงตัดสินใจให้ดีก่อนนะพี่ค่ะ ว่าจะเลือกรักใคร
หญิงรู้ดีว่าหญิงกำลังทำอะไรอยู่
หลง รักเด็กนางเอกน้องปอย คอยผู้คอยชะมอยตามอง พอเหลือที่ให้พี่ไม่น้องอยากจับอยากจองสีห้องใจ ของน้องปอย
คำอ้อนเด็กพระเอกสอนรามจิตจะเรื่องมาทำซ้ำอ่อน กลัวซ่อนเด็กบ้านเล็กบ้านน้อยทิ้งให้น้องปอยต้องคอยโศกา ลองเชื่อคำสอนรามสักหน่อย
ไม่ทำให้ปอยต้องคอยบนหา พี่ไม่ลองอำแกล้งทำสัญญา
กลัวกินน้ำตาบนหา สอนราม
รักนางเอกตัวเล็ก ชื่อปอย คอยผู้คอยไม่ขอ คุกคาม
ลองคบได้ทำไมแกล้งอำให้พูดสี่คำ
ศรรามรักปอย
เนื้อร้องเพลงนี้แต่งโดยน้องเบลว่าจากบ้านสามบ่อ
ตัดสินใจให้ดีก่อนนะเพื่อน
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลออนไลน์จากพี่น้องที่ชม
ขอบคุณ แม่น้องเล็กนะครับ
ไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะครับ กราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ
ขอบคุณแม่น้องเล็กนะคะ ลอง
ขอบคุณครับ
ทำตอนน้ำสักหน่อย
ไม่ทำให้ปอย
ขอบคุณแม่น้องเล็กนะคะ
ต้องคอยบนหา พี่
ขอบคุณพี่ตาน้อยนะคะ
ไม่หลอกลับแกล้งทำสัญญา
กลัวกินน้ำตาบนหา สอนราม
รักนางเอกตัวเล็ก
ขอบคุณแม่มานะ ขอบคุณค่ะ
ชื่อปอย คอยผู้คอยไม่ขอ คุกคาม
ลองคบได้ทำไมแกล้งอำให้พูดสี่คำ
ศร ราม รั
ขอบคุณค่ะ
ก ปอย
อย่าเว้นวรรคนานสิอ๋อขอบคุณแม่ติ๊ก
สนุกกันต่อจ้า ฮิ
ขอบคุณนะคะ
ฮิ
ครับ
โอ้โหสี่คนต้องเป็นอะไรสักอย่างครับออกมานี่ยุกยิกยุกยิกเฮ้ยฮิ
เธอน่ารักเอาใจมองรักสดใสหัวใจบานเบ่งคอยดีหัวใจของเธอได้ไหมและเธอตัวเองมารอจีบเธอเป็นเพลงพี่ขอเป็นคนกันเองแล้วฟังเพลงฟังเพลงจีบรอ
หรือฟังเพลงพี่ชาจะรออะไรเราใจรูปหล่อเจอผู้ชายมาดีทรงแบบนี้ก็ดีกระปอมาลองลองลองให้เราดอ
ไม่ลองลองนอนรอเธอพี่เธอน้องรักน้องคนเดียวรักน้องรักน้องคนเดียวรักรักน้องรักน้องคนเดียว
ขอเพียงที่ยืนยันจะรักแต่ฉันไม่คิดจะเบี้ยวถ้ารอไม่ตายแน่เชียวจะชูไม่ตายลูกเดียวเดียวเดียวถึงน้องฮักคอฮักคอฮักคอลูกเดียวฮักฮักคอฮักคอลูกเดียว
โอ้ โหดจัง โอ้ยเธอเธอใจที่คนใจใสไม่รู้ไม่รอได้เจอคนดีๆแค่เธอคนนี้ก็ดีใจพอไม่รอบอกว่าน้องไม่ปล่อยน้องทุนอพี่ขอรักน้องคนเดียวรักน้องรักน้องคนเดียวรักรักน้องรักน้องคนเดียว ตัดสินใจให้ดีนะว่าจะรักใคร เธอน่ารักโดนใจมองแล้วสดใสใจบานเองขอให้ดีหัวใจของเธอได้ไหมและเธอตัวเองมาลองที่เธอเป็นเกลือพี่ขอเป็นคนข้างแยงฟังเพลงฟังเพลงที่รอ
ยืนฟังเพลงพี่ชาติรอรักเจอแต่รูปหล่อเจอผู้ชายมาดีสองอันนี้ก็มีแต่ปอมารอหลอกเราให้รอ
ไม่รอบอกว่ารอสักทีเธอน้องรักน้องคนเดียวรักน้องรักน้องคนเดียวรักรักน้องรักน้องคนเดียว
ขอเพียงที่ยืนยันรักและฉันไม่มีจะเดียวให้รอพี่ตายแน่เชียวจะชูพี่ตายลูกเดียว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 น้องฮักคอฮักคอฮักคอลูกเดียวฮักฮักคอฮักคอลูกเดียว
ขอให้เธอเชื่อใจเป็นคนใส่ใจไม่ลวงไม่หลอกได้เจอคนดีๆแค่เธอคนนี้ก็ดีใจพอไม่รอบอกว่าน้องไม่ปล่อยน้องต้องรอพี่ขอรักน้องคนเดียวรักน้องรักน้องคนเดียวรักรักน้องรักน้องคนเดียว
ขอบคุณอีกครั้งเสียงปรบมือและเจ้าของรางวัลนะครับ ขอบคุณนะครับขอบ